ถ้าหากว่าพระรามอกหักสีดาไม่รักพระรามจะทำยังไง
โอเคครับวันนี้ก็ พามาดูประดู่บ้านประดู่กิ่งอ่อนนะครับประดู่มันมี ถ้าภาพใหญ่ๆก็จะมีประดู่ป่ามันจะไม้เนื้อแข็งนะแล้วก็ประดู่บ้านประดู่กิ่งอ่อน คือแต่ว่าประดู่เนี่ยมันทนอยู่แล้วนะ อันนี้มันกิ่งอ่อนไงครับแล้วดูลักษณะผิวเขานะฮะ ผิวเขาก็จะเป็นทรงประมาณนี้ ผิวเขาก็จะทรงประมาณนี้เนาะแล้วก็ มันจะมีการหักฉีกบ้างเพราะว่ามันอ่อนไงแล้วก็ถ้าเป็นลำที่ใหญ่กว่าหน่อยก็ประมาณนี้ นะครับ เนื่องจากประดู่เนี่ยมันให้ความ หน้าฝนเนี่ยมันผลิใบออกใบแล้วมันก็มันร่มมันเย็นชื้นมากนะแล้วมันก็ทนนะล่าแล้งมันก็ยังอยู่ได้นะต้นไม้อื่นตายหมดแล้วเดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวผมจะให้ดูตั้งแต่ข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับในภาพนี้ก็คือเนื่องจากอย่างที่ผมบอกว่าประดู่เนี่ย คือถ้ามันอยู่มันให้ร่มเงาที่ดีเพราะมันจะแผ่ออกมาด้านข้างเยอะ เสร็จแล้วเราสามารถตั้งโต๊ะไม้หินหรือโต๊ะกินข้าวได้ไง แล้วก็มันเป็นทรงพุ่มที่มันแผ่ออกมาแล้วมันให้ร่มเงาความชื้น แล้ว ก็ไม่ค่อยเห็นหนอนหรือตัวอะไรมากินอะไรมันเยอะนะนั่งกินข้าวคงไม่มีอะไรตกใส่หัวแล้วเรามาดูทรงนี้นะครับ ดูตรงนี้ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยคือเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นกิ่งที่โค้งลงมาเหมือนเป็นร่มเงาให้เราอ่ะเหมือนเป็นหลังคาอันนี้ก็คือกิ่งประดู่อ่อนนะฮะ นี่คือใบเพราะหลายคนอาจจะไม่ได้เคยเห็นประดู่อ่อนกับประดู่ป่า เป็นยังไงประดู่ป่ามันไม้เนื้อแข็งกว่านะอันนี้เป็นประดู่อ่อนกิ่งมันก็จะแบบ ทรงอย่างนี้นะฮะเราก็จะได้แยกดูใบมันนะ ก็รู้สึกเท่าที่ผมสังเกตดู ลองนับดูนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9นะครับตอนนี้ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9กิ่งหนึ่งประมาณ9ใบนะโดยประมาณนะเนี่ย9ลองดูอีกอันหนึ่งก็ได้ลองดูอันนี้นะ 1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ยมันประมาณคร่าวๆให้ดูนะฮะนี่ก็ มาดูกิ่งอ่อน มันทนมากเลยนะสำหรับคนที่ปลูกคือหน้าแล้งกับต้นอื่นตายหมดมันก็ผลัดใบนะครับแต่ว่าพอฝนเนี่ยจะถ่ายตอนกรกฎา25ปะ25กรกฎาคม แพนมานี้หน่อย ดูอันนี้ก็เลยให้ดูสแกก็เป็นอีกอันหนึ่งที่มันทนมากเลยสแกตอนนี้หลายคนน่าจะ อาจจะต้องเป็น คน บ้านๆอย่างพวกเราอย่างผมเนี่ยถึงจะเจอนะครับนี่เป็นสแกแล้วมันก็ทนนะทนแรงพอๆกันมันสู้กับประดู่ได้เลยสแกตอนนี้เห็นเขาว่าสกัดยาได้เยอะนะฮะแต่เดี๋ยวนี้หายากคนส่วนใหญ่ก็ ไว้เผาถ่านบางคนก็ตัดทิ้งแต่จริงๆแล้วมันทนแรงมากสแกนะครับ ก็พอดีมันอยู่ใกล้กันก็เลยถ่ายให้เห็น เนี่ยนะครับก็ให้ดูใบของประดู่บ้านประดู่กิ่งอ่อน ก็ประมาณนี้เดี๋ยวนะผมจะนับให้ดู มันจะได้เท่าไหร่ถ้ายอดเล็กๆเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8เห็นไหม มันจะก็จะ8หรือไม่ก็9ถ้าทุกครั้งไงผมดูอันนี้ให้ นี่สมบูรณ์ที่สุดนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะอันนี้เป็น10บ้างเดี๋ยวไม่เป็นประเด็นนะเล่าให้ฟังเฉยๆแล้วนี้มาดูยอดของประดู่เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ยอด มันก็จะเป็นยอดอ่อน อันนี้ก็เป็นกิ่งอ่อนออกมาหน่อยหนึ่ง ก็ ให้ดูภาพรวม
ถ้าหากว่าพระรามอกหักสีดาไม่รักพระรามจะทำยังไง